สวัสดีคอหนังโหดที่ในโลกและนอกโลกกันด้วยนะครับ กลับมาเจอกับแอดอีกแล้วนะครับ จากช่อง Legacy Studio วันนี้แอดหยิบหนังโหดภาคต่อของหนังเรื่อง Hotel Inferno ภาค สอง โดยภาคนี้จะเป็นเหตุการณ์ต่อจากภาคที่ หนึ่ง เลย ใครที่ยังไม่เคยดูภาคแรก แนะนำให้ไปดูก่อนนะครับ เดี๋ยวแอดจะปักหมุดเอาไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ถ้าคนดูพร้อมกันแล้วไปแอดจะพาคนดูไปทัวร์หนังนรกเรื่องนี้กัน แฟรงค์ซิโมซาได้ตื่นมาที่อุโมงค์ใต้ดินของนรก เมื่อเขาได้สติขึ้นมาก็โดนอมนุษย์ตัวหนึ่งต่อยเข้าไปที่ใบหน้า เมื่อแฟรงค์ก้มดูที่มือก็พบว่ามือของเขานั้นถูกมัดไว้กับโซ่ แถมโซ่นั้นยังติดไฟอีก พวกมันก็ได้ทรมานคนที่จับมา ก่อนที่พวกมันนั้นจะใช้ใบเลื่อยจับคนละฝั่ง และช่วยกันออกแรงเลื่อยไปที่คอของหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกจับไว้เหมือนกับแฟรงค์ มันได้ช่วยกันเลื่อยจนหัวของหญิงสาวนั้นหลุดออกมาจากร่าง จากนั้นมันก็ได้ทรมานอีกคนต่อ สาวคนนี้เธอถูกจับนอนไว้ที่โต๊ะ เธอนั้นถูกมัดตึงไว้กับแท่นไม้ข้างหลัง ก่อนที่พวกมันนั้นจะทำการหมุนแท่งไม้ไปเรื่อยๆ จนลำตัวของหญิงสาวเกือบขาดครึ่ง และมันก็ได้หยิบมีดมาหั่นหนังหัวออก ก่อนที่จะใช้มือดึงหนังหัวของหญิงสาวจนหลุดออกมาทั้งยวง และอมนุษย์ทั้งสองตัวนั้นก็ได้หายไป แฟรงค์พยายามดึงโซ่ที่รัดมือของเขาออก จนสุดท้ายโซ่มันก็ได้ขาดครึ่ง ในตอนนั้นเองก็ได้ยินเสียงใครบางคนกำลังพูดกับแฟรงค์น่าประทับใจมากเลย แฟรงก์ก็พยายามหาที่มาของเสียงว่ามันมาจากทางไหน เสียงปริศนาก็ได้บอกให้แฟรงก์นั้นเดินมาตรงนี้ มันนั้นอยู่ในเตาหลอม แฟรงก์ก็ได้เดินไปเปิดเตาหลอมออก ก็เจอเข้ากับหญิงแก่คนหนึ่งที่อยู่ในสภาพกึ่งคนกึ่งอมนุษย์ แฟรงก์ได้ถามกับหญิงแก่ว่าแกนั้นเป็นใคร แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน หญิงแก่ก็ได้บอกว่าแกก็อยู่ในนรกไงล่ะ จะที่ไหนล่ะ และพวกเราก็เป็นอาหารของผู้ปีศาจไง แฟรงก์จึงได้สวนหญิงแก่ไปว่าแกเพ้อเจ้ออะไรเนี่ย ตัวเขานั้นยังไม่ตาย หญิงแก่ก็ได้พูดต่อว่าฟังนะ ข้าเคยเห็นวิญญาณนับพันผ่านมาที่นี่ แต่ก็ไม่เคยมีใครหลุดออกจากโซ่ต้องสาปนี้ได้เลย และบางทีแฟรงค์อาจจะมีโอกาสที่จะกลับไปยังร่างของตัวเองได้ หญิงแก่ก็ได้บอกกับแฟรงค์นั้นให้หยุดถาม และทำตามคำแนะนำของหญิงแก่ซะ แฟรงค์ก็ยังไม่เข้าใจ เขานั้นยังเชื่ออยู่ว่าตัวของเขานั้นยังไม่ตาย และจะออกไปจากนรกแห่งนี้ให้ได้ แฟรงค์รำคาญที่หญิงแก่พูดไม่หยุด จึงปิดเตาหลอมไป และก็ได้บอกกับหญิงแก่ไปว่าเขานั้นหาทางออกเองก็ได้ ไม่จำเป็นต้องพึ่งแกหรอก แฟรงค์เปิดไม้ที่กั้นทางเดินในอุโมงค์ออก เขาได้หยิบตะเกียงและเดินเข้าไปเพื่อหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ ยิ่งเขาเดินเข้าไปลึกมากเท่าไหร่ แฟรงค์ก็เริ่มเห็นศพที่ทรมานติดอยู่กับผนังมากขึ้นเรื่อยๆบางศพก็เหลือไว้แค่ลำตัวด้านบน เพียงไม่นาน แฟรงค์นั้นก็ได้เจอกับอมนุษย์สองตัวที่ใส่ผ้าคลุม เขาได้ใช้ปืนยิงพวกมันจนลูกกระสุนหมด แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย แฟรงค์จึงเดินกลับมาที่ห้องเดิม เขาได้เปิดเตาหลอมและถามกับหญิงแก่ว่า ทำไมพวกนั้นฆ่าไม่ตาย หญิงแก่ก็ได้บอกว่าใช้อาวุธจากโลกมนุษย์ฆ่าพวกมันไม่ได้ ถ้าจะฆ่ามันต้องใช้อาวุธที่ทำจากนรกฆ่าพวกมันเท่านั้น หญิงแก่ก็ได้บอกให้แฟรงค์นั้นหยิบอาวุธชิ้นหนึ่งขึ้นมาที่ติดอยู่บนกำแพง อาวุธเหล่านี้จะสามารถฆ่าพวกมันได้ เพราะมันถูกสร้างขึ้นมาจากนรก แฟรงค์ได้หยิบหอกอันนึงขึ้นมาใช้เป็นอาวุธ เขาได้ถามกับหญิงแก่ต่ออีกว่างั้นขอถามหน่อย มันหมายความว่ายังไงที่บอกว่าเขานั้นสามารถกลับไปร่างของตัวเองได้ หญิงแก่ก็ได้บอกให้แฟรงค์นั้นหยิบเครื่องในมาให้กับเธอ ก่อนหน้านี้ที่เธอนั้นถูกเผามานานแสนนานจากจอร์จ หญิงแก่ไม่รู้ว่าพวกของจอร์จนั้นสร้างที่นี่ขึ้นมาเมื่อไหร่ แต่ที่แน่ๆมันเรียกสถานที่แห่งนี้ว่า Hotel Inferno พวกมันได้ให้อาหารกับพวกปีศาจด้วยความทุกข์ทรมานของเรา เพื่อแลกกับความรู้ด้านศาสตร์มืด วิญญาณที่ถูกจับมาที่นี่ จะถูกจองจำในขุมนรกแห่งนี้เพื่อการทรมาน แต่ว่ามันมีวิธีหนึ่งที่แฟรงค์นั้นสามารถกลับไปที่ร่างของตัวเองได้ แฟรงค์นั้นก็ได้หยิบไส้ใส่ครกและเอาไปให้หญิงแก่ ทางฝั่งของแฟรงค์นั้นได้ดึงนิ้วก้อยและนิ้วนางของเขาออก และนำเศษผ้ามาพันมือเอาไว้ หญิงแก่ได้ให้แฟรงค์นั้นหยิบกาน้ำมาให้กับเธอ ก่อนที่หญิงแก่นั้นจะยื่นกาน้ำที่มีไส้ให้กับแฟรงค์นั้นดื่ม เธอบอกว่าแฟรงค์นั้นจะสามารถทำการคุยกับเธอได้ ถึงแม้ว่าเขาจะออกไปจากห้องนี้แล้วก็ตาม ก่อนที่เธอนั้นจะบอกว่าตัวเธอนั้นเป็นแม่มด แฟรงค์จึงยอมกลั้นใจกิน แฟรงค์ได้ถามกับแม่มดว่าทำไมถึงช่วยเขาหนีล่ะ แม่มดก็ได้ตอบกับแฟรงค์ไปว่าแฟรงค์นั้นจะตอบแทนเธอไงล่ะ แม่มดได้บอกว่าปีศาจที่เจอมาก่อนหน้านี้เป็นพวกรับใช้ของสกาเลต พวกมันมองเห็นผ่านจากตะเกียงแห่งชีวิต จุดอ่อนของมันคือแฟรงค์ต้องทำลายตะเกียงของมันซะ จะทำให้มันตาบอด แฟรงค์ได้เดินกลับมาหาพวกมันอีกครั้ง เขาได้ใช้หอกแทงเข้าไปที่ปากของมัน จนทะลุกะโหลก ก่อนที่เขานั้นจะทำลายตะเกียงจนมันแตกออก และมันก็เป็นอย่างที่แม่มดบอกจริงๆที่มันนั้นตาบอด แฟรงค์ได้ปิดบัญชีมันด้วยการฟันหอกไปที่หน้าของมัน หัวของอามนุษย์แยกเป็นสองซีก แม่มดได้บอกกับแฟรงค์อีกว่าต้องทำหัวใจต้องสาปในห้องนี้ เธอนั้นจะเป็นคนคอยบอกเอง แม่มดได้ให้แฟรงค์นั้นนำหัวใจมาวางที่โต๊ะ และค่อยๆดับเทียนตามลำดับ แฟรงค์นั้นจะรู้เองว่าเขานั้นต้องดับแท่งไหนก่อน เมื่อทำเสร็จหัวใจมันก็ได้เปล่งแสงออกมาชั่วขณะ ในตอนนั้นเองพวกมันก็ได้โผล่ขึ้นมา แฟรงค์ได้ใช้หอกฆ่ามันด้วยการแทงไปที่หัวใจจนมันตายคาที่ แม่มดให้แฟรงค์นั้นหยิบไม้กางเขนที่ทำจากกระดูกติดตัวไปด้วย มันสามารถช่วยแฟรงค์ได้แม่มดได้เตือนกับแฟรงค์อีกว่าให้เขาระวังปีศาจทำแท้งให้ดี เพราะมันคลอดลูกของมันทุกวินาที และมันจะฆ่าลูกตัวเองหลังจากคลอดออกมาแล้ว ปีศาจตัวนี้อันตรายมาก แฟรงค์ก็ได้เดินข้ามสะพานมา เพียงไม่นานก็มีศพเด็กทารกถูกเขวี้ยงออกมาใส่แฟรงค์ ศพเด็กทารกตายเรียงรายเต็มสะพาน ในระหว่างที่แฟรงค์เผลอ มันได้โผล่มาเล่นงานแฟรงค์ ฉากต่อจากนี้แอดเอาลงไม่ได้จริงๆนะครับ ขออภัย แต่แอดนั้นเล่าให้ฟังได้ แฟรงค์ได้ใช้ศพเด็กทารกขึ้นมาเป็นอาวุธ เขาได้ฟาดใส่มัน ก่อนที่แฟรงค์จะกดท่อนไม้ที่มันแบกอยู่จนมันล้มลงที่พื้นก่อนที่แฟรงค์นั้นจะกดจนหัวของมันนั้นเละออกมาแฟรงค์ได้เดินต่อมาเรื่อยๆก็เจอเข้ากับปืนกลที่สร้างขึ้นมาจากนรกเขาก็ได้หยิบปืนนั้นติดตัวมาด้วยแม่มดก็ได้บอกกับแฟรงค์อีกว่าถ้าแฟรงค์ได้รับบาดเจ็บให้กินหัวใจมันจะช่วยฟื้นฟู เอช พี ของแฟรงค์ได้และแฟรงค์ก็ได้เจอกับพวกมันตัวหนึ่งทีนี้ล่ะเป็นตาของแฟรงค์เขาได้กระหน่ำยิงอย่างบ้าคลั่งจนร่างของมันนั้นเละไม่มีชิ้นดีเขาได้เจอประตูทางเข้าอุโมงค์ต้องใช้เลือดเพื่อเปิดประตู แฟรงค์จึงกรีดแขนของตัวเองให้เลือดออกมาจนประตูทางเข้ามันกินเลือดของแฟรงค์ประตูมันก็สามารถเปิดออกได้แม่มดจึงบอกกับแฟรงค์ว่าถ้าลงไปในอุโมงค์นี้จะไม่สามารถติดต่อกับเธอได้ชั่วคราวเมื่อเขาลงมาก็พบว่าที่นี่มันคือห้องโถงขนาดใหญ่และก็มีปีศาจเฝ้าอยู่เขาจึงใช้ไม้กางเขนฆ่ามันก่อนที่แฟรงค์นั้นจะทำให้บันไดนั้นลงมาได้ในระหว่างทางออกแฟรงค์ก็ไล่ฆ่าผู้ปีศาจที่มันไล่ตามเขาทุกตัวแฟรงค์ได้มาเจอกับห้องโถงของโบสถ์ที่นั่นมันสร้างภาพลวงตาหลอกแฟรงค์มันทำให้เขาเห็นว่าเมียของเขานั้นอยู่ในที่นี้ด้วยและเธอนั้นก็ตั้งท้องเพียงไม่นานเธอก็แปลเปลี่ยนเป็นปีศาจแฟรงค์ได้ใช้มีดแทงที่ท้องและควักเครื่องในออกมาจนตัวเขานั้นได้รับธาตุไฟมาเป็นพลังเสริมแม่มดได้บอกให้แฟรงค์นั้นไปนั่งบนบัลลังก์เพื่อเข้าไปอีกมิติหนึ่ง แม่มดได้สั่งให้แฟรงค์นั้นหารูปปั้นแห่งการทรมานและทำลายมันซะเมื่อแฟรงค์เข้ามาก็ฆ่าปีศาจที่เฝ้าจนตายคาที่ก่อนที่เขาจะไปเจอเข้ากับรูปปั้นแฟรงค์ได้นำหัวกะโหลกมาวางไว้ที่แท่นจนตัวของเขานั้นว้าร์ปมาอีกมิติหนึ่งเขาได้หาหัวกะโหลกที่สามารถทำลายแท่นได้กลับมาวางไว้ที่แท่นและแล้วแท่นก็ถูกทำลายและส่งตัวแฟรงค์กลับมิติเดิมและแฟรงค์ก็ได้เจอกับปีศาจที่เป็น last boss ในภาคนี้เขาได้ยิงมันจนร่างของมันนั้นแหลกกระจายแต่ก็มีตัวใหม่มาเพิ่มอีกตัวที่โผล่มาใหม่ก็ได้กัดที่มือของแฟรงค์จนขาดแฟรงค์ก็ได้ล้วงมือเข้าไปในจมูกของมันและเอาอวัยวะของมันออกมาข้างนอกก่อนที่ร่างของมันนั้นจะเละกระจายเขาได้เข้ามาในโบสถ์พวกมันนั้นก็มาเพิ่มเรื่อยๆก่อนที่แฟรงค์นั้นจะใช้หัวใจปาเข้าไปในปากของมันจนตัวของบอสนั้นมันแตกสลายหายไปเมื่อทุกอย่างเงียบลงแล้วแฟรงก์ก็เดินไปเจอเข้ากับประตูหนึ่งที่มีแสงสว่างส่องออกมาแม่มดก็ได้พูดกับแฟรงค์ว่าเธอนั้นจะตายถ้าเกิดแฟรงค์เดินเข้าประตูนี้ไปแต่ไม่ต้องห่วงเธอนั้นจะกลับมาช่วยแฟรงค์ให้ได้ก่อนที่แฟรงค์นั้นจะเปิดประตูออกและหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับหนังในภาคสองนี้มันมีความยาวแค่หนึ่งชั่วโมงนิดๆเนื้อหามันไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าการไล่ฆ่าแบบบู๊ล้างผลาญก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับแอดคนนี้ด้วยไว้เจอกับแอดได้ใหม่ในหนังนรกเรื่องถัดไปสำหรับวันนี้บ๊ะบุยบ๊ะบุยครับ